ตอนนี้ก็ได้ทำการซ่อมแล้วแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เราจะเอามงกุฎไปให้แม่
ทำอะไรเนี่ย
ไปให้แม่เจิมให้นะคะ แม่พญาของเขา แม่นะครับ
แม่ก็พ่อ
มื้อนี้ปีนี้แม่ลูกล่ำลาพี่น้อง
เอาพ่อกันอ่ะ
โอ้ โอ้อีหลามงลง
ข้างในเนี่ย
น้องแก้มได้มงใหม่โอ้สาธุสาธุ
มา
เด้อครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไร ขอให้ ลงแล้วก็ไม่ได้ทำเรียนขอให้ ครูบาอาจารย์ช่วยกันช่วยหนุนช่วยสู้ลูกน้องแก้มปนัดดาเฮงเฮงปังปังๆเด้อนะที่จะคนหนักน้อง เอฟซีหลายๆสาธุ งาม
พอกันสนามเอ้ยยังก่อนเวทีบอก
เอาไอ้พอดีไปแล้ว
คนป่ายัง
ไอ้แม่เจอมงกุฎให้นะคะ
เดี๋ยวปอมแปมก็เจอแม่น้องน้ำเลยเด้อ
โอ้ยล่ะแม่เจอไผ่ผู้เดียวกับพ่อแล้ว
เอออะไรครับเลย
ล่าสุดได้เป็นแม่หมอ เรียนบทบาท
อ๋อจะสิ
เอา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 แม่นแม่ลุงบ่เนี่ยแม่นแม่ลุงบ่ครับเนี่ย
เอา
เอาบ่
เขาเสียเจอมาเนี่ยเขาจะเสียใครเจ้า
เออ เออ
เจ๊ใครจะเป็นคุณแม่หมดแต่ว่าคุณแม่หมอ
เออมงมงนี่เด้อไอ้ลูกสาวผู้ขา ใส่แล้ว ขึ้นเวทีไปนี่แต่คนหักคนหอม บอกอย่างลำอย่างออกไปก็มีแต่คำมวลมวล เอฟซีหัก เอฟซีเมตตาเด้ออยากต้องรับแม่เด้อ
อันนี้ก็ได้หลาย
ยังเออบุญ
ใช้งามบ่
เป็นอย่าง ไอ้พี่แปมบอกว่าปีนี้ได้เป็นแม่หมอ
เอ๊เจอไหมมาปีนี้คือเป็นผู้เฒ่าเลย
อ้าว
แม่ไอ้คนใส่จะไม่
ใส่พร้อม
เออเอา เด้อให้น้องแก้ม มีมาลัย มีคนรัก คนชอบ คนนิยมชมชอบได้หลายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นให้ได้มาไล่ได้หลายให้ได้ เอฟซีได้หลายผู้ใดเห็นแล้วผู้นั้นหลงผู้ใดเห็นแล้วผู้นั้นรักห้องยังออกไปก็ขอให้คนหลงไหล คน สื่นส้ม คนนิยมชมชอบมันมันปังปัง
น้องก็
เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ตกว่าปีนี้ได้เจอ
แม่กับ
แม่กับ
เอื้อย
ค่ะ
แม่กับแม่
บอกค่ะ ว่าแม่กับแม่ยังค่ะไล่ไล่ไปแล้วค่ะ
แม่กับเอื้อยเจิมให้
ค่ะ ปีว่าหันยัง
ใส่มากขอบคุณจากมาเลยนะคะ ตอนนี้ได้การเจิมเรียบร้อย
มันมันปังๆนะ
ขอบคุณครับ ว่าสิให้พ่อกันใช่แต่พ่อกันใช่ไปประชุมกับพี่วัดนะคะ ก็เลยไปได้เอาให้เจิมนะคะพ่อแม่
เดี๋ยวพ่อการชายจะตามไปดู
แมน
รุ่นพี่นะจะมารุ่นพี่ยังค่ะมาติดดู
นี่มาให้ผู้พึ่งนี่เจิมให้
อันนี้
ปีนี้เรา
บอนี่เถ่าโพดน่ะบ่มีแห้งเว้า แห้งตดยังบ่มี
แล้วหมอที่เป็นรุ่นพี่มูนะ
ค่ะพ่อแม่
งานแม่เป็นยังไง
เตรียมเรียบร้อย เนี่ยถือกล้องให้นะ เก็บมงกุฎก่อน โอ้ย
โอ้ยเอาจ้อนบทมา
เป็นคนหลายบทบาทหลายบุคลิก
ฤดูกาลเดี๋ยวโดนเรียกตัวแม่ตั้งแต่
หันหนามาก
อารมณ์ ทีเด็ดไหมแม่ อารมณ์สุด
อารมณ์แบบ
เออมันแบบว่าใช้พลังงานมาก
ปกติแม่ลูกนี่จะเป็นแม่พยานที่เรียบร้อย
ปีเลยนี่แหละ
ปกติจะได้อี
เป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ย
นี่ power bank ใครต้องมาว่า
อะไรบอกว่าแบบ
นี่
พลังงานหลายนี่
ไปไปก่อนสี่โมงแล้วไปใส่มันเป็นไง ฮะ
สี่โมงมาเตะ
อืม
มี power bank ของเพื่อนตั้งแต่ว่านเลย
เอ้า
ถามแบบมึงอยากคำตอบจากใครเป็นคำตอบเอกสารสองคนนี้นะไปคือลิงฟังด้วยนะคะ
แม่ค่อยแน่มาดีมาแล้ว
ติดตามแม่เหมือนเดิมค่ะ
ที่ไหนเด็ก
อยู่ในบ้านหนาไป
พอได้
ปฏิว่าหนาไปคือลิง
ใครล่ะ
มันถือขวดมันถือขวด
ไม่ไม่
ก็คือทั้งสองหลาผู้ดีมันผู้ดีหลา
ต่อไหม
ผู้ดีสองสอง
ต่อไหม
โดนนั่นแหละเนาะตัวผู้ดีก็มั่งตัวผู้ดีก็มั่ง
พี่ฮอตดีครับ
ก็ได้มึงก็ได้ขวด
อันเจอมงกุฎหน่อยนะครับบ้านละ
ให้ลูกค่ะให้ลูกให้ลูก
พ่อครับเจอมงกุฎให้ได้ครับพ่อ
พอฮอตนี่จนปีนี้เป็นพ่อดิเป็นอ้ายแล้วเนาะปีนี้
พ่อครับพนวะบอกเป็นแต่แกล้งเขาป้าเนาะ
ดูเลยกัน
มงกุฎก็คือ
จัน
ก็คือแนวทำมาหากินของเฮาเปรียบเสมือนเครื่องแบบในการทำงานของเฮาเฮากับควรสิให้ความเคารพเพิ่นแนวใดก็ตามที่เฮาเหลียวบ่เห็นแม่นว่าบ่มีเนาะนี่คือซ้ำครูบาอาจารย์แนวสิพาให้เฮางามเป็นทั้งเวทีแนวสิพาเฮาหาเงิน หาอยู่หากินอย่าความอย่าไกลเก็บไว้ดีที่สุดบ่แม่นถิ่มแม่นขวบแม่นอันนี้เด้แนวเอาค้างไว้ทั้งหัวเอาอีหล่าลำลำรวยๆประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ต้องการอ้าวแฟนคลับ เอฟ ซี ขึ้นชอบหลายๆ
ค่ะ
ดูแลพ่อดูแลแม่สาธุโอ้โอ้สูไม่จังจะของติดทอง
เจิมนี่
เจิมยังอีก
เจิมคน
ครับเตรียมคน
อ่าไปส่งส่งมันมัน
เป้าหัวเพิ่มเอฟเฟกต์ว่า
บอยมันมันได้ไปดิ
บอเอฟเฟกต์จังหัวมีแล้วตอนนี้หัวเท่าเด็กสะ
เก็บยาสระผม เบิดระบอแนวสิเอาไหม
ค่ะพ่อแม่ตอนนี้ ทำการเจิมบนเราเหลือค่ะพ่อการชัยกับพี่วัดนะคะ
กินอยู่นี่จะพ่อไปข้างนอก
ไปหับ ไอ้
จะไปหาหัวแนวน้ำน้ำยังยากินให้กินข้างใน
พ่อกับพี่กัน เอ้ย พ่อการชัยกับพี่วัดประชุมกับพ่อโจอยู่นะคะขอเรื่องสคริปต์เพลง กะ ตอนนี้ก็ เลยบ่ได้ตัดแต่สมีก่อนเนาะ เพื่อเราเปิดวง
เฮ้ย เป็นจังไหน
ก็สิเอาให้
รับบท
เอาเมื่อ
พ่อกับ
เป็นตลก
คืน
การชัย
ปีนี้
เอ้ย
มีความรู้สึกจังไหน
ให้พ่อการชัยกับพี่วัดเจิมนะคะ
เมื่อคืนจะเชื่อม
มารุ่นบ่
ใช้เน็ตอยู่ดีๆไลฟ์สดอยู่เอ้า
มารุ่นนะ
นี่เลยก็ขอบพระคุณมงกุฎ
โทรศัพท์คือไปอั่นเชื่อม
มารุ่นนะ
แล้วก็ชุดมงกุฎจากมามีนะคะ
ไวไฟผู้ใด อยู่ดีก็ หมุนติวติวติว
Happy birthday มามีด้วยนะ ขอบพระคุณมามีนะคะ ที่ฮักแพงลูกสาวแล้วก็ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ทุกคนด้วยค่ะที่เขามารับชมแล้วก็
อยู่ดีอั่นไลฟ์สดอยู่เอา
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหนูด้วยค่ะ
อยู่ดีหมุนคนหายมาเนี่ย
ตอนนี้ก็ทำการ
จ้าเต้นให้ดีแถวหน้าจับกลาง
อ่ะ แล้ววันนี้พวกหนูก็สิเดินทางไปซ้อมเต้นต่อเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็จะสี่โมงเย็นแล้ว
แม่มีย่านิวเจเลยมีย่านิวเจ
เดินทางอีกสองกิโลเมตรนะคะเพื่อไปซ้อมเต้นนะคะ
ย่านิวเจ
กินหลายหลาย
ไปค่ะ
กินแล้วก็อ้วน
เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้ไปเก็บไว้ในห้อง แล้วก็เอากล้องไปใส่ขยะครับ ไป ไปซ้อมเต้นสิ เดี๋ยวก็จะไปซ้อมเต้นนะคะพ่อพ่อแม่
พวง
อืม
พวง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  นี่เนี่ย ให้ให้ให้ยายพึ่งเรามึงก็เด้อ
เอา
พวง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 
เราเราเราเบิ่ง
ไปทุกคนปิดไฟนะคะจะปิด
เว้ย
ตลกอันนั้นนะ อันนั้นเขาเอิ้นตลก
เอาก่อนเราจะกลับห้องแล้ว เราจะไปซ้อมเต้น
เก็บของให้เรียบร้อยไปเวทีจ้ะ
ไปค่ะ ค่ะพ่อแม่แม่สำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะหนูขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ
ขยะด้วยลูกขยะ
ไว้พอกันตอนซ้อมเต้นจ้า สวัสดีค่ะ
จานไทย